สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายด้านการงานการเงินความรักโชคลาภประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ราศีพิจิก คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สิบห้า ธันวาคม และสำหรับคนที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิก ตามปฏิทินไทยก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ และในการทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายโดยใช้ไพ่ยิปซีทั้งหมด สิบ ใบนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่เฉพาะเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ แต่สามารถนำไปเป็นแนวทางในการวางแผนการใช้ชีวิตค่ะ ในส่วนของคำทำนายที่ไม่ดีไม่ควรนำไปตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ ส่วนคำทำนายที่ดี อาจารย์อยากให้คุณนำไปเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ มาเริ่มเปิดไพ่ใบที่หนึ่งกันเลยค่ะ หนึ่ง ตัวคุณเป็นเช่นไรในช่วงนี้ ไพ่อัศวินถือไม้เท้า สถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเคลื่อนไหว สถานการณ์ยังไม่อาจคาดเดาได้ และอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในเรื่องการงาน คุณอาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน เช่น เดินทางไปต่างจังหวัดเป็นต้น นอกจากนั้นยังหมายถึงต้องระวังความใจร้อนในการทำงาน คุณอาจจะทำงานเสร็จเร็ว แต่ขาดความรอบคอบ ทำให้งานผิดพลาดและต้องมาแก้ไขทีหลังได้ ด้านการเงินอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นัก เพราะมักจะใช้จ่ายไปกับการเดินทางท่องเที่ยวต่างๆ ความรัก ในผู้หญิงถ้าหากยังโสดคุณอาจได้พบใครบางคนเข้ามา เป็นคนที่บุคลิกกระฉับกระเฉงและดูมีเสน่ห์ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้สนใจคุณมากพอจะหยุดอยู่ที่คุณ ในผู้ชายคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ทำให้มีโอกาสจะเจอคนรู้ใจได้ไม่ยาก สอง สถานการณ์ในช่วงนี้ สิ่งที่เข้ามากระทบไพ่หญิงสาวผู้แข็งแกร่ง มีความเครียดและอาจต้องแบกภาระหลายอย่างในระยะนี้ โครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานอาจมีอุปสรรคทำให้เกิดความติดขัด หรือมีผู้หญิงเข้ามายุ่งวุ่นวายทำให้งานของคุณล่าช้ากว่ากำหนด คุณอาจโดนกดดันจากผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า ทำให้ลำบากใจแต่โดยรวมแล้วหากไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ในที่สุด การเงินยังไม่ค่อยดีนักอย่าหน้าใหญ่ใช้จ่ายเงินเกินตัว เพราะจะมีปัญหาตามมาอย่างแน่นอน ความรักยังมีอุปสรรค หากจีบใครอยู่ก็ยังไม่เห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้น ยังต้องพยายามกันต่อไปอีก
ข้าวเกษตรกรไทย เหนียวนุ่มหอมอร่อย ส่งตรงจากเกษตรกร ส่งตรงถึงมือคุณ หาซื้อได้แล้วที่ช่องทาง Shopee Lazada TikTok อย่าลืมอุดหนุนเกษตรกรกันนะคะ
สาม อนาคตจะเป็นเช่นไร เจ้านายต่อผู้ใหญ่ ไพ่เก้าถ้วย มีความราบรื่นและความสบายใจรอคอยคุณอยู่ในอนาคต หากในอดีตคุณได้พยายามทำอะไรมาอย่างหนัก จะมีผลลัพธ์ที่ดีรอคอยคุณอยู่อย่างแน่นอน ในเรื่องการงาน คุณจะได้รับความช่วยเหลือและได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงาน การเงินจะเป็นช่วงที่มีความสะดวกสบายในเรื่องการเงิน ไม่ค่อยมีความกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากนัก เรื่องความรักนั้นในคนโสดคุณจะมีโอกาสพบใครบางในอนาคตอันใกล้นี้ อาจเป็นพ่อม่ายหรือเป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาก่อน สี่ ความเป็นอยู่ในช่วงที่ผ่านมาไพ่สี่เหรียญ สถานการณ์ในเรื่องความรักไม่ได้ดั่งใจ ระวังความหึงหวงมากจนเกินไปจนทำให้คนรักอึดอัดและเบื่อหน่ายไปในที่สุด โดยพื้นฐานแล้วคุณจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง มักจะยึดติดกับความต้องการของตัวเองมากเกินไป ทางที่ดีควรเปิดใจคุยกับคนรักและปรับตัวเข้าหากันคนละครึ่งทาง น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าการที่คุณเอาแต่เรียกร้องเพียงฝ่ายเดียว คุณอาจมีความกังวลใจในเรื่องการเงิน แต่โดยรวมแล้วยังถือว่ามีเงินให้ใช้จ่ายไม่ได้ติดขัดอะไร เรื่องงานจะเป็นลักษณะว่าพอทำไปได้เรื่อยๆไม่ก้าวหน้า แต่ก็ไม่ถอยหลัง ห้า สิ่งที่ผ่านมาในอดีต ลูกน้องต่อบริวาร ไพ่สิบไม้เท้า ในอดีตคุณอาจจะพบกับช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อย มีปัญหาเข้ามาในชีวิตหลายอย่างให้ต้องรับผิดชอบ มีความเครียดและกดดันค่อนข้างสูง เรื่องงานอาจจะต้องรับผิดชอบงานมากกว่าสองอย่างขึ้นไป คุณจะรู้สึกว่าชีวิตยุ่งวุ่นวายตลอดไม่ค่อยมีเวลาได้พักหรือผ่อนคลายเท่าไหร่นัก เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาในการเคลียร์งานอย่างแท้จริง จะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก ทำให้ความสัมพันธ์จืดชืดลง รวมไปถึงหากคนรักพยายามเรียกร้องอะไรจากคุณ คุณจะยิ่งรู้สึกเบื่อหน่ายและรำคาญใจมาก หก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไพ่สองเหรียญ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่หวือหวามากนัก แต่ถือว่าพอมีความมั่นคงเกิดขึ้นอยู่บ้าง คุณอาจเกิดความกังวลใจในเรื่องของการเงิน และลังเลใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่ทำอยู่ มีความเบื่อหน่าย แต่ก็ยังอดทนทำอยู่ ควรระวังความเครียดเอาไว้บ้าง ในคนทำธุรกิจส่วนตัวยังต้องพยายามควบคุมสถานการณ์ในเรื่องการงานและการเงิน อย่าชะล่าใจมากนัก รวมถึงต้องรอบคอบในเรื่องของการหมุนเงินไว้ด้วย ความรักยังไม่มีความก้าวหน้าใดๆเกิดขึ้น ความสัมพันธ์จืดชืดน่าเบื่อ เจ็ด แนวทางในการแก้ไขปัญหาไพ่เทพีผู้สร้างโลก คุณอาจจะรู้สึกเครียดและมีความกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงใช่ว่าจะเป็นเรื่องเลวร้ายเสมอไปซะทีเดียว ในช่วงนี้คุณอาจต้องให้เวลาตัวเองในการคิดและพิจารณาสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะดึงเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นข้อคิดที่จะทำให้คุณระมัดระวังในการใช้ชีวิตต่อจากนี้ได้ดียิ่งขึ้น สิ่งสำคัญในช่วงนี้คืออย่าคิดมากและคิดไกลเกินไป เพราะจะทำให้คุณกังวลมากไปเปล่าๆ ควรผ่อนคลายและมองอะไรตามความเป็นจริง ก็จะช่วยให้คุณเองเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น แปด คนที่อยู่รอบๆตัว เพื่อนครอบครัว ไพ่แปดเหรียญ เป็นระยะเวลาที่คุณควรแสดงความสามารถของคุณให้คนรอบข้างได้รับรู้ คุณอาจมีการฝึกฝนหรือเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างมาสักพัก ซึ่งคุณจะเริ่มมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทศึกษาเรียนรู้มา คนรอบข้างจะเริ่มเห็นถึงความสามารถและเริ่มยอมรับคุณมากขึ้น ในเรื่องการงาน คนรอบตัวคุณค่อนข้างจะกระตือรือร้นและมีความมุมานะในเรื่องงานเป็นอย่างดี ดังนั้นคุณควรซึมซับสิ่งดีๆจากพวกเขาด้วยเช่นกัน หากมีปัญหาในเรื่องงานสามารถขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานได้ หรือถ้าโชคดีพวกเขาก็จะสอนงานให้คุณด้วย เก้า ความคิดภายในใจ สิ่งที่คาดหวังไว้ ไพ่มหาดเล็กถือถ้วย มีความวิตกกังวลใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชีวิต ระยะนี้คุณจะไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่นัก คุณอาจจะคิดมากเกินเหตุและรู้สึกอ่อนไหวกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาได้ง่าย อาจมีเรื่องเกี่ยวกับบุตรบริวารเข้ามารบกวนจิตใจทำให้เกิดความเครียดแต่ว่ายังไม่มากนัก ในเรื่องงานคุณจะรู้สึกไม่มั่นใจและไม่กล้าจะแสดงความคิดเห็น ควรปรับทัศนคติสมัย นอกจากนี้คุณอาจจะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก รู้สึกไม่มั่นใจและอ่อนไหว รวมไปถึงยังขี้น้อยใจอีกด้วย ดังนั้นอย่าขี้งอนจนเกินไปนัก เพราะจะทำให้คนรักมองว่าคุณทำนิสัย เด็กๆ สิบ บทสรุปไพ่อัศวินถือเหรียญ สถานการณ์ต่างๆ จะยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆ เกิดขึ้นให้เห็น คุณอาจต้องใจเย็นและจับตาดูเรื่องราวต่างๆไปก่อนว่าจะมีทิศทางอย่างไรต่อไปในเรื่องการงาน อาจมีความรู้สึกเบื่องานบ้าง แต่ก็ยังถือว่าสามารถทำไปได้เรื่อยๆ คือมีความก้าวหน้ารออยู่แต่อาจจะช้าสักหน่อย ในช่วงนี้คุณควรใช้ความรอบคอบและระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ระวังการทำงานที่เกี่ยวกับเอกสาร เพราะอาจมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นได้ การเงินจะมีรายได้เข้ามาเยอะ แต่ก็มีรายจ่ายเยอะเช่นกัน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ แต่ควรชั่งน้ำหนักให้ดีว่าคุ้มค่าที่จะลงทุนหรือไม่ ความรักมีโอกาสเจอคนที่มีบุคลิกดี ดูมีความมั่นคงเข้ามาจีบ แต่เขาจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติกมากนัก อาจารย์ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นะคะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคำทำนายที่ได้รับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในทุกด้านของชีวิต หวังว่าคุณจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิตและไม่ควรกังวลในการเปลี่ยนแปลง เพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดีและนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ